อั้มเล่าถึงทริปสิงคโปร์กับก๊วนเพื่อน เรียกได้ว่าเป็นซุปตาร์ตัวแม่แถวหน้าของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนสำหรับอั้มพัชราภาที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ควงหวานใจอย่างไฮโซโพกประธานวงแพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าไปสิงคโปร์กับก๊วนเพื่อน โดยอั้มได้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story ขณะที่ซบไหล่ของไฮโซโพกบนเครื่อง ซึ่งต้องบอกเลยว่าหวานมาก ล่าสุดอั้มก็ได้เล่าถึงทริปสิงคโปร์ว่าน้ำหนักขึ้น สาม กิโลกรัม แต่อั้มลดวันเดียวได้ สอง กิโลกรัมแล้วนะ ตอนนี้ยังเหลืออยู่อีก หนึ่ง กิโลกรัมกว่าๆ คือทริปนี้อั้มไปยาวเกือบ เจ็ด วัน และพอกลับมาถึงไทยปุ๊บปรากฏว่าน้ำหนักขึ้น นั่นแหละค่ะ ก็เลยต้องอยู่แต่ในห้องน้ำทั้งวัน จนน้ำหนักลดลงไปได้ อั้มต้องบอกเลยว่าทริปนี้อั้มมีความสุขกับการกินจริงๆนะ ชอบอาหารทุกอย่างชานมไข่มุกกินเยอะมาก กินเยอะมากจริงๆ ปลดปล่อยมากค่ะ แล้วก็มีความเสื้อผ้าที่เตรียมไปชุดหนึ่งใส่ไม่ได้เพราะน้ำหนักขึ้น ตอนนี้กลุ้มใจมากค่ะ หิวข้าว เพราะว่าวันที่ สามสิบ อั้มมีถ่ายงานสำคัญ ช่วงนี้ก็เลยต้องกินปลาสองชิ้น กินโปรตีนสองมื้อ กินอาหารได้มื้อเดียว ไม่กินปลาก็ต้องกินไก่ แต่ว่ามันไม่อิ่มไง พอไม่อิ่มอั้มก็ต้องกินข้าว สุดท้ายแล้วอั้มคิดว่าคนเราทำอะไรให้มันพอดีดีกว่า ไม่ต้องไปลดอะไรมากหรอก แต่ที่อั้มตัดเลยหลักๆก็คือของหวาน การตัดน้ำหวานช่วยได้ค่ะ น้ำหนักลดลงเร็ว เป้าหมายหลักของทริปนี้คือไปดูเพื่อนๆน้องๆแข่งเกมค่ะ คือเรานัดกันไว้นานแล้ว และอั้มก็ฝันมานานแล้วว่าอยากจะไปดูการแข่งขันเกมด้วยตาของตัวเองสักครั้ง ซึ่งน้องๆที่อั้มไปเชียร์เขาก็เก่งกันมาก แต่ถึงจะตกรอบก็ไม่เป็นไร ปีหน้าเอาใหม่ ถ้างานจัดไม่ไกลมาก อั้มก็จะขอตามไปเชียร์อีก จริงจังมากค่ะ เรื่องการใช้เงินกับเกมก็คืออั้มเล่นบ่อยนะคะ แต่ไม่เก่ง แต่ถามว่าเคยเติมบ้างไหม ถ้าสำหรับเกมนี้ถือว่าไม่ได้ใช้เงินเยอะเท่ากับเกมที่อั้มเคยเล่น ส่วนที่เคยเติมไปก็นิดๆหน่อยๆ ประมาณพันกว่า ไม่ได้ใช้เงินเยอะ เป็นเกมที่โอเคมาก